วัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาลื้อหาผ้าให้คุณนาย ในห้อง ว่าแม่นก็อันเฮานี่ล่ะเป็นคนเก็บน่ะ บัดนี้จักเก็บไว้หม้องใด หาแต่มื้อวาน ลื้อแต่มื้อวานนี่จ้า ว่ามัน มันใส่ถุงกระดาษไว้สีน้ำตาล หาแล้วหาอีก ลื้อแต่มื้อวานก็ยังบ่ทันได้พ้ออยู่มื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาซะ มาลื้อแต่เช้าเลยจ้ะ มาลื้อแต่เช้าเลย ของอยู่ในนี่ก็เป็นแบบว่ากล่อง กล่องที่เฮา ที่ดีๆนะเฮาเอามาเก็บไว้บัดยามนั้นก็สิได้ใช้อีกเนาะ ยามนั้นก็สิได้หยิบไปใช้ง่ายๆจั่งซี้นะก็เลยบ่ได้บ่ได้กรีดบ่ได้พับไว้เรียบร้อย ก็สิมีตะกร้าของฝากของชำร่วยเนาะจ้าเนาะ มีข้าวมีกระดาษเช็ดชู่ของใช้นั่นล่ะเอามาเก็บไว้ห้องนี้ บัดนี้มื้อนั้นก็เลยหลงว่าเอาผ้าคิดว่าเอาผ้าผืนนั้นมาไว้นี่ ก็มาเบิ่งนำกันสิลื้อพ้อบ่ สิลื้อเห็นบ่ ก็ต่างทำความสะอาดไปอีกรอบ ลื้อออกอีกรอบทำความสะอาดไปอีกรอบ ลื้อแต่มื้อวานนี่บ่ทันได้พ้อบ่ทันได้เห็นอยู่ ก็เลยพอดีละเฮาทำความสะอาดห้องนี้ไปนำ โอ้ยจักหยังเป็นหยัง วันห้างหนู ห้องเก็บของเนาะ พันได้เปลี่ยนสุดนอน <laughs> อยู่ในช่วงนี้เลยเพราะว่ามื้อนี้นายก็บ่อยู่คุณนายก็บ่อยู่นะเฮาก็เลยบ่ฟ้าว ทำงานไปก่อน ห้องก็สิมีเก็บตะกร้าของชำร่วยไปจั่งซี้ล่ะ กวาดออกก็สิ รื้อเบิ่งมันมันสิเป็นถุงกระดาษสีน้ำตาลดอก เป็นถุงแบบนี้ ถุงแบบนี้ล่ะ หาจั่งใดก็บ่พ้อ ว่าสิไปหาไสรื้อไส เดี๋ยว ค่อยๆหาอยู่นี่ล่ะมันสิเห็นคิดว่า ของซุมนี้ก็ พอสิเก็บไว้นะบางเทื่อมันก็อาจสิได้ใช้หั้นนะ เวลาที่มีงานจั่งซี้เราก็ได้หยิบใช้ง่ายๆซุมกล่องจั่งซี้ก็เอาไปใส่เอกสารเอาไปใส่ห่ออันนั้นอันนี้กันก็ได้ อันนี้สิเป็นแบบถั่ว เป็นถั่วเป็นน้ำมันเป็นของฝากล่ะสิเอามาเก็บไว้ห้องนี้เนาะจ้าเนาะ เป็นข้าวไปจั่งซั้น แต่ว่ากล่อง กล่องอันใดที่ใช้ได้จั่งซี้เราก็จั่งค่อยเอามาเก็บถ้าอันใดใช้บ่ได้ก็บ่เอามาเก็บนะ อ้าย เป็นห้องเก็บของ ห้องนี้เป็นห้องเก็บของ เก็บอุปกรณ์อีหยังต่างๆ กล่องก็เลยเทิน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 กันขึ้นไปไว้สูงๆเลย มันยามอยากใส่ก็มีแต่กล่องดีๆอยู่เด้เนี่ย เฮาก็คัดเอา อันใดบ่ดีก็จั่งค่อยเอาออกนะ บ่เอามาเก็บไว้ นี่ บ่มีแนวเฮ็ดหลายก็เลยมารื้อเบิ่ง สิเป็นถุงแบบนี้แหละ ถุงแบบนี้ล่ะ เพิ่นสิซื้อมา ซื้อมาแล้วเพิ่นสิพับใส่ไว้ เฮาก็ ว่าแม่นเอามาเก็บไว้นี่ล่ะ ผ่าตัดเสื้อเพิ่น เฮาเป็นคนเก็บเฮาก็เลยลืม ความจำสั้น ความจำสั้นมันก็เลยลืมเนาะจ้ะเนาะ จักหยังเป็นหยังเก็บของ เก็บเพิ่นกันขึ้นไว้จั่งซี้แหละ นี่ก็เป็นของชำร่วย อันนี้เป็นถุง อันนี้ก็กล้องดีๆอยู่นี่ไว้แต่ห่อของขวัญ นี่ก็เป็นถุงขนมด้วยนี่ ถุงขนม ขนมถุงมาม่า ก็สิมาเก็บไว้นำจั่งซี้ล่ะ เก็บไว้ จักสิเป็น สิเป็นถุงขาด ถุงตะกร้า เนาะ กระดาษเช็ดชู่จั่งซี้ เก็บมาเรียงไว้ เรียบร้อย อันนี้เป็นลังอิหยัง เป็นชำร่วยของชำร่วยเยอะแยะ นี่จะเป็นน้ำปลา ปลา ปลาขวดน้อย มันสิอันนั้นมันหมดอายุ เป็นอยู่เด้อนี่ ปลาก็ได้ มันน้อยๆจน สีมันคือจังส้มเปลี่ยนนั่นล่ะบ่แม่นมันโดนละติ ของใส่ของสอย เข่าอันนี้เป็นเข่า นี่เป็นของ จักสิหาลื้อใสแล้ว ถุงสี โอ้ยบ่แม่นนี่ติ ไม่ใช่อันนี้หรอ เดี๋ยวเด้อโอ้ยแม่นอีหลี ใช่จริงๆแต่ใช่จริงๆ ถุงสีน้ำตาล นี่ ได้แล้วได้แล้ว นี่จ้าผ้า นี่ละแนวหาแนวเรือ นี่ ผ้าลายนี่ละเพิ่นสิเอาไปตัดเสื้อจ้านี่ละนี่ละโอ้ยลอยคนลือต้น กะขวางเสียงกะขวาง นี่ ผ้าลายนี่จ้ะ เอาบ่ใส่มันละถุงนี่ เอา ไว้นี่ละ โอ้ย สิได้เก็บของซ้ำลือของละเนาะ เออ ว่ากันไม่ได้บัดนี้ มาอัปเดต สัวสิหาพ่อ ลือแต่มื้อเช้านี่จ้ะ พ้อกันไหมค่ะพ้อกันไหมนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายคลิปนี้กะ สวัสดีค่ะพ้อกันไหมคลิปหน้าค่ะลือแต่เช้าเลยนี่ของแต่เห็นดีใจแห้งเพราะว่าลือแต่หมู่บ้าน ลือแล้วลืออีกมันมีหลายห้องหาหาหลายห้องไหมจ้ะเสื้อสิเห็น ได้แล้วบ๊ายบายค่ะ